ในวงการเครื่องสำอางได้มีการใช้คอลลาเจนจากสัตว์กันมาอย่างยาวนาน episode นี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับคอลลาเจนทางเลือกจากพืช ที่มี story ในความใส่ใจขั้นสุดกับทั้งผู้บริโภคและความยั่งยืนของโลกใบนี้ แถมยังมีประสิทธิผลที่ดีกว่าคอลลาเจนจากสัตว์อีกด้วย มาเปิดใจกับทางเลือกใหม่ได้ใน episode นี้ค่ะ CosmeticTalk by BJCSpecialties Podcast ที่จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอางโดยทีม Cosmetic Ingredients จาก บี เจ ซี Specialties สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CosmeticTalkByBJCSpecialties ค่ะ วันนี้คุณหยุยพรพันธ์วงคำ Technical Sales Representative จาก บี เจ ซี Specialties จะมาแนะนำคอลลาเจนทางเลือกจากต้นอะคาเซีย ที่เพิ่งเปิดตัวไปในงาน In Cosmetic Global สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา แถมยังกวาดไปแล้วถึง สอง รางวัลอีกด้วยค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว เราไปฟังคุณหยุยกันเลยค่ะ
หากต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์ Anti-aging หรือ Anti-wrinkle เชื่อว่านักวิจัยหลาย ๆ ท่านจะนึกถึงคอลลาเจนเป็นอันดับต้น ๆ เพราะผู้บริโภคส่วนใหญ่รู้จักและคุ้นเคยกับคอลลาเจนเป็นอย่างดี และคอลลาเจนเองก็มีคุณสมบัติที่ดี เหมาะสำหรับการนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ และใช้เพื่อเป็นจุดขาย คอลลาเจนเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่ถูกสร้างและสลายตัวอยู่ตลอดเวลา เป็นส่วนประกอบในร่างกาย โดยเฉพาะผิวหนังที่มีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบหลัก เมื่ออายุมากขึ้นร่างกายก็จะสามารถสร้างคอลลาเจนได้น้อยลง จากเดิมที่คอลลาเจนช่วยผิวแข็งแรง มีความยืดหยุ่น ก็จะทำให้โครงสร้างผิวไม่แข็งแรงเหมือนเดิม เริ่มขาดความชุ่มชื้น หย่อนคล้อยเกิดริ้วรอยต่างๆ ดังนั้นจึงมีผลิตภัณฑ์บำรุงผิวมากมายที่มีคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบ เพื่อสร้างความมั่นใจว่าจะช่วยเพิ่มปริมาณคอลลาเจนในผิว ช่วยให้ผิวแข็งแรงและดูอ่อนเยาว์ แม้ว่าในความเป็นจริงคอลลาเจนจะมีโครงสร้างขนาดใหญ่ สามารถเข้าสู่ผิวได้น้อย อย่างไรก็ตาม คอลลาเจนก็ยังให้ประสิทธิภาพด้านความชุ่มชื้นที่ดี จึงทำให้ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคเป็นวงกว้าง ผลิตภัณฑ์คอลลาเจนส่วนใหญ่ในท้องตลาดเป็นคอลลาเจนที่ได้จากสัตว์และการสังเคราะห์ ทางผู้ผลิตลิปอยคอสเมติกจึงเกิดไอเดีย อยากจะพัฒนาสินค้า เป็นทางเลือกของการเสริมสร้างคอลลาเจนที่มาจากพืช อยากให้คอลลาเจนทางเลือกจากพืชนี้ มีประสิทธิภาพในการลดเลือนริ้วรอยได้จริง ปลอดภัยต่อผู้บริโภค ไม่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิตอื่นและสิ่งแวดล้อม เพราะลิปอยคอสเมติกมีนโยบายด้านความยั่งยืน หรือ Sustainable ที่ชัดเจน เป็นบริษัทชั้นนำด้านความยั่งยืนที่มีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากทุกอุตสาหกรรมทั่วโลก และยังได้ Winning Award จาก EcoVadis องค์กรด้านจริยธรรมอันดับต้นๆของโลกอีกด้วย ดังนั้นทางผู้ผลิตจึงมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสินค้า Green Ingredient ตามคอนเซปต์ Clean Beauty โดยเริ่มจากการพัฒนาคอลลาเจนทางเลือกจากพืชนั่นเองค่ะ เริ่มต้นด้วยการสำรวจความเข้าใจและความคาดหวังเกี่ยวกับคอลลาเจน จากอาสาสมัครจำนวน สี่สิบสอง คน พบว่ามีความเข้าใจและความคาดหวังว่าคอลลาเจนจะช่วยปกป้องผิวจากริ้วรอย ความเหี่ยวย่น ความโรยราของผิว โดยคอลลาเจนจะเข้ามาช่วยกระชับผิว เพิ่มความยืดหยุ่นทำให้ผิวดูเรียบเนียน นอกจากนี้คอลลาเจนจะต้องช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ดูอิ่มฟู เปล่งปลั่ง และดูสุขภาพดีอีกด้วย และในอีกหนึ่งชุดคำถามที่อาสาสมัครจะต้องเลือกว่าคุณสมบัตินี้มาจากคอลลาเจนชนิดใด จากสัตว์ จากพืช จากการสังเคราะห์ หรือจากชนิดใดก็ได้เพราะให้ผลไม่แตกต่างกัน พบว่าอาสาสมัครจำนวน หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าคอลลาเจนที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดเป็นคอลลาเจนจากพืช ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าคอลลาเจนที่ปลอดภัยที่สุดเป็นคอลลาเจนจากพืช และ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าอยากให้ใส่คอลลาเจนจากพืชลงไปในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง จะเห็นได้ว่าคนส่วนใหญ่ในกลุ่มสำรวจเข้าใจคุณสมบัติของคอลลาเจน และเข้าใจว่าคอลลาเจนที่ดีที่ปลอดภัยเป็นคอลลาเจนที่มาจากพืช เมื่อแนวทางของสินค้าตรงกับความเข้าใจและความคาดหวังของผู้บริโภคแล้ว ทางผู้ผลิตจึงมั่นใจในการพัฒนาคอลลาเจนทางเลือกที่มาจากพืชนี้ จากการสำรวจและการหาข้อมูล ผู้ผลิตได้ค้นพบพืชชนิดหนึ่ง ที่เป็นเสมือนสัญลักษณ์ของทุ่งสวรรณาในทวีปแอฟริกา นั่นคือต้นอาคาเชียไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ที่พบว่ายางหรือกัมของต้นอาคาเชียนี้เป็น natural biopolymer ที่ประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรตและโปรตีน มีหมู่อะมิโนที่สำคัญอย่างไฮดรอกซีโพลีน ที่ทำให้อาคาเชียกัมมีโครงสร้างคล้ายกับคอลลาเจนทั่วไปเป็นอย่างมาก ทางผู้ผลิตจึงพัฒนาอาคาเชียกัมให้กลายมาเป็นสินค้าที่มีชื่อว่า PhytoCollagen เป็นคอลลาเจนทางเลือกจากพืชที่เป็นมิตรต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ ในการทดสอบประสิทธิภาพของ PhytoCollagen ผู้ผลิตได้ทดสอบแบบ in vivo กับอาสาสมัครเพศหญิง อายุ สี่สิบถึงหกสิบห้า ปี จำนวน สามสิบเก้า คน ที่มีปัญหาริ้วรอยและผิวมีความหย่อนคล้อย แบ่งการทดสอบแบบ Double Blind Test ระหว่าง Placebo ที่เป็นครีมเปล่า และ Sample ครีมที่มี PhytoCollagen สองเปอร์เซ็นต์ ทาวันละ สอง ครั้งเป็นระยะเวลา ห้าสิบหก วัน ในด้านความกระชับและความยืดหยุ่น ประเมินด้วย Biomechanical พบว่าผิวของอาสาสมัครที่ใช้ PhytoCollagen มีความยืดหยุ่นเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และมีความกระชับเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่กลุ่ม Placebo แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ในด้านริ้วรอย ประเมินจาก Skin Topography พบว่าผิวอาสาสมัครที่ใช้ PhytoCollagen เรียบเนียนขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ในขณะที่กลุ่ม Placebo ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญ และยังพบอีกว่าอาสาสมัครที่ใช้ PhytoCollagen ริ้วรอยลดลงถึง สามสิบ สามเปอร์เซ็นต์ จากภาพผลการทดสอบจะเห็นว่าริ้วรอยบริเวณหางตาดูตื้นขึ้น จำนวนร่องลึกลดน้อยลง ส่วนบริเวณที่ถัดออกไปผิวเรียบเนียนแทบไม่เห็น fine line หลงเหลืออยู่เลย ในด้านของโครงสร้างผิว ทางผู้ผลิตประเมินจากโครงข่ายคอลลาเจน พบว่าผิวของอาสาสมัครที่ได้ใช้ PhytoCollagen มีความยาวต่อเนื่องของโครงข่ายคอลลาเจนเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ และมีการจัดเรียงคอลลาเจนดีขึ้น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ผิวมีโครงสร้างคอลลาเจนที่ดีที่แข็งแรง สามารถช่วยพยุงผิวเอาไว้ได้ และยังมีการทดสอบคุณสมบัติของ Skin Barrier จาก Transepidermal Water Loss หรือค่า ที อี ดับเบิลยู แอล พบว่าอาสาสมัครที่ใช้ PhytoCollagen มีค่า ที อี ดับเบิลยู แอล ลดลง หรือมีประสิทธิภาพในการกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ที่ผิวดีขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าอาสาสมัครที่ใช้ placebo สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมี Clinical Evaluation พบว่าริ้วรอยบริเวณต่างๆของอาสาสมัครที่ได้ทดสอบ PhytoCollagen ดีขึ้นทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยบริเวณหน้าผากที่ดีขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผิวบริเวณตีนกาดีขึ้น สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผิวบริเวณใต้ดวงตาดีขึ้น ยี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และผิวมีความเรียบเนียนขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยทุกบริเวณที่ประเมินดีกว่ากลุ่มที่ใช้ placebo อย่างมีนัยสำคัญ จากการทดสอบประสิทธิภาพของ PhytoCollagen ต่อการเป็น Anti-aging และ Anti-wrinkle จะเห็นได้ว่าสามารถช่วยลดเลือนริ้วรอย ทำให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์ เพราะ PhytoCollagen สามารถเพิ่มความกระชับและความยืดหยุ่นของผิว ช่วยเพิ่มการจัดเรียงคอลลาเจนใต้ผิว ให้มีโครงสร้างที่แข็งแรง เหมาะสำหรับการฟื้นฟูและช่วยพยุงโครงสร้างผิวเอาไว้ได้ อีกทั้งยังสามารถเพิ่มคุณสมบัติของ Skin Barrier ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ที่ผิวได้อีกด้วย และเพื่อพิสูจน์ว่า PhytoCollagen เป็นทางเลือกจากพืชที่มีคุณสมบัติที่ดี ไม่ด้อยไปกว่าคอลลาเจนทั่วไป จึงมีการทดสอบประสิทธิภาพเปรียบเทียบกับ Animal Collagen ประเมินผลด้านความชุ่มชื้น โดยกลุ่มอาสาสมัครอายุ สิบเก้าถึงหกสิบสี่ ปี จำนวน ยี่สิบ คนที่มีสภาพผิวแห้ง จะได้รับ sample คนละ สอง ชิ้น คือครีมที่มี Animal Collagen หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และครีมที่มี PhytoCollagen หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แบ่งทาที่แขนสองข้าง ข้างละ sample ทาวันละสองครั้งเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน วัดผลด้วย corneometer ณ วันที่ เจ็ด และวันที่ สิบสี่ พบว่า PhytoCollagen ทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ เจ็ด และเพิ่มเป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบสี่ โดยให้ผลที่ใกล้เคียงกับ Animal Collagen ที่มีการใช้ทั่วไป จึงกล่าวได้ว่าผู้ผลิตได้พัฒนา PhytoCollagen ขึ้นมาจากพืช เพื่อเป็นอีกทางเลือกของคอลลาเจนอย่างแท้จริงด้วยเจตนารมณ์และความมุ่งมั่นในการพัฒนา Green Ingredient สู่ตลาดความงาม ทาง Lipboy Cosmetic ประสบความสำเร็จในการค้นพบ PhytoCollagen ที่มีประสิทธิภาพเป็น Anti-aging และ Anti-wrinkle เพราะไม่เพียงแต่จะช่วยเพิ่มความกระชับและความยืดหยุ่นของผิวเท่านั้น ยังสามารถช่วยเพิ่มการจัดเรียงโครงข่ายคอลลาเจน ส่งผลให้ผิวมีโครงสร้างที่ดียิ่งขึ้น ทำให้ริ้วรอยจางลง ผิวเรียบเนียนมากขึ้น ผิวแลดูอ่อนเยาว์สุขภาพดี หากใครที่มองหาผลิตภัณฑ์ที่นอกจากจะมีประสิทธิภาพแล้ว ยังเป็นมิตรต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม PhytoCollagen ก็จะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆ ที่สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี และยังมีจุดขายอีกมากมายหลายมิติ เช่น PhytoCollagen เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสารสกัดออร์แกนิกที่มี Cosmos Certified และยังสามารถอ้างอิง Sustainable ได้ เพราะมี Sustainability Score สามเต็มสามเลยทีเดียว อีกทั้งยังได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติจาก สอง รางวัลคือ รางวัลอันดับที่ สอง จาก บี เอส บี Award ในสาขา Raw Material ที่เป็น Active Collagen และรางวัลอันดับที่ สาม จากงาน In Cosmetic Global ในสาขา Green Ingredient ปี สองพันยี่สิบสอง ครบเครื่องทั้งเรื่องประสิทธิภาพ มีคอนเซปต์ที่น่าสนใจ อีกทั้งยังมีรางวัลการันตีระดับนานาชาติ ทาง บี เจ ซี Specialties ขอแนะนำคอลลาเจนทางเลือกจากอาคาเชียกัม PhytoCollagen นั่นเองค่ะ
ขอบคุณคุณหยุยที่มาแชร์ข้อมูลดีๆให้กับคุณผู้ฟังของเราในวันนี้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ PhytoCollagen Active Ingredient ทดแทนคอลลาเจนที่มาจากยางไม้ของต้นอะคาเซียเกรดออร์แกนิก ทั้งช่วยเสริมสร้างคุณภาพของโครงข่ายคอลลาเจน เพิ่มความยืดหยุ่นและกระชับ ลดเลือนริ้วรอย รวมไปถึงการสูญเสียน้ำออกจากผิว พร้อมทั้งเสริมสร้าง skin barrier ให้แข็งแรง ที่สำคัญค่ะ ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้เทียบเท่ากับคอลลาเจนที่มาจากสัตว์ แถมยังมีรางวัลการันตีถึง สอง รางวัลอย่าง In Cosmetic Global Award และ บี เอส บี Innovation Awards ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้อีกด้วย ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมของ PhytoCollagen หรือสินค้าตัวอื่นที่ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนในผิว สามารถ inbox มาได้ที่ Facebook Page หรือ Line Official Account at C I Specialties หรือว่าจะอีเมลมาที่ info ci specialties at b j c dot co dot th ได้เลยค่ะ หากคุณผู้ฟังชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง ซี ไอ Specialties และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สามารถเข้าไปติดตามอัปเดตข้อมูลต่างๆ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page และ Line Official at C I Specialties ส่วนใครที่เป็นลูกค้าของทาง บี เจ ซี Specialties อยู่แล้ว สามารถติดต่อกับเซลล์ที่ดูแลได้โดยตรง แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ